ขาวก้อยแค่รู้สึกว่ามันเป็นสีที่เวลาเรารักใครเรารู้สึกว่าเราอยากให้ความรู้สึกแบบนั้นมั้งขาวมันคือเราไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาแค่อยากให้เขามีความสุขในแบบของเขาแล้วก็ให้มากที่สุดเท่าที่เราให้ได้
สีขาวค่ะ น่ารักสดใสค่ะ บริสุทธิ์ ปีนี้เนี่ยวาเลนไทน์ปีนี้ก็เรายังไม่มีแฟนนะคะ ก็ต้องมอบให้คุณแม่แล้วล่ะค่ะ มอบให้ตัวเองค่ะ มันเศร้าอ่ะ
สีขาวครับ เพราะว่ารู้สึกว่าสีขาวมันบริสุทธิ์แล้วก็น่าทนุถนอมน่าดูแลน่าเอาใจใส่ครับ ให้ความรู้สึกดีๆ ให้สิ่งดีๆ ให้มูดดีๆ ซึ่งกันและกันดีกว่าแค่นี้ก็พอแล้ววันนี้เราให้สม่ำเสมออยู่แล้ว
สีเหลืองครับผมไม่ได้ชื่นชอบดอกไม้นะ แต่ว่าถ้าดอกไม้ที่ชอบคือชอบดอกทานตะวัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าดอกไม้ก็ต้องเป็นสีเหลืองถึงจะสวยสำหรับผมก็เลยชอบความเป็นสีเหลืองของทานตะวันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเทียบกับดอกไม้อื่นก็ชอบดอกไม้ที่เป็นสีเหลืองเหมือนกันก็มีคนเดียวก็ต้องให้คุณเฟย์ครับผม
ดอกกุหลาบสีแดงอยู่แล้วครับเป็นคนเร่าร้อน ความรักเราก็ต้องเร่าร้อน อยากมอบดอกไม้ให้ใครเป็นพิเศษอืมถ้าให้หนึ่งคนเดี๋ยวจะน้อยใจ งั้นให้รักยิ้มทุกคนเลยละกันฮะ
สีน้ำเงินครับ ผมรู้สึกว่ามันดูแลสบายตาดีครับเพราะความรักมันสวยงามไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสีไหน ไม่ต้องเป็นสีชมพูหรือสีแดงแต่แบบรู้สึกว่าสีน้ำเงินสำหรับผมอยากให้ตัวเอง ไม่มีใครมา <laughs> ใช่ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองนี่แหละผมรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองมันเป็นวันแห่งความรักเราก็รักตัวเองแล้วก็ขอบคุณในการทำงานหนักของเรามาตลอด
หนูชอบสีดำมันดูแล้วมันไม่เบื่อ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นอมตะจริง ๆ สีดำเข้าได้กับทุกสี มันก็น่าจะบ่งบอกถึงความรักที่มันไม่มีขีดจำกัด อยากให้แม่ เพราะว่าปีนี้แค่ต้นปีมาก็แทบจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลุยงานอย่างเดียว ก็ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเวลาก็อยากจะให้เขาสักนิดนึงกลัวน้อยใจ
สีขาวเธอชอบดอกกุหลาบสีขาวค่ะ สีขาวบริสุทธิ์ ความรักที่ไม่ต้องการการตอบแทนให้ตัวเองละกันค่ะ ตอนนี้ต้องรักตัวเองให้มากๆค่ะ
สีแดงฮะคือสีแดงมันเป็นแบบ original ของกุหลาบอะคือเวลาเราให้ดอกกุหลาบแบบผมว่าสีสีที่เข้าใจง่ายสุดแห่งความรักอะคือดอกดอกกุหลาบสีแดง จริงๆทุกปีก็มอบให้ตัวเอง
แต่ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นได้ไหม แต่ว่าเป็นคนชอบ white rose รู้สึกว่ามันแบบมันรู้สึกดีอะไรเงี้ย แต่ว่าคิดว่าตัวเองไม่น่าจะเป็น white rose ได้
ก็อยากได้เงินจากเอองานที่เราทำเอางี้ดีกว่า อยากได้ feedback ดีๆ จากงานที่เราลงทุนลงแรงไป เออ
ขออั่งเปาอีกได้ไหมวันวาเลนไทน์เป็นอั่งเปาวันวาเลนไทน์แล้วก็อั่งเปาวันเกิดนะคะอั่งเปาทุกเทศกาลเลยแล้วกันค่ะ
ให้ชีวิตมีความสุขทุกๆวันดีกว่า ตื่นมาก็มีความสุข ถ้าวันวาเลนไทน์อยากได้อะไรจริงก็อยากให้ตัวเองมีความสุขแล้วทุกๆคนมีความสุขเหมือนกันครับ ไม่ได้อยากได้อะไรที่เป็นพิเศษ หรือว่าเฉพาะเจาะจง ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันดีกว่า
ของน่ารักน่ารักอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาแบบอาจจะถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเอาเป็นอั่งเปาแล้วกันครับ <laughs> เพราะว่าตรุษจีนนี้ใกล้กับวาเลนไทน์ถ้ายังไงยังให้ย้อนหลังกันได้นะครับ รวบเลยทีเดียวเลย
อยากเอาตัวเองไปเที่ยวในที่ที่อยากไปละกัน แล้วก็กินอาหารที่อยากกินเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากไปภูเก็ต อยากอยู่ที่ไทยนี่แหละ อยากไปภูเก็ต อยากไปทะเลที่สวยมากๆ ที่แบบว่าอยู่ได้หลาย ๆ วันหน่อยครับ
เงินไม่เพราะว่าที่อยากได้เงินนะเพราะว่ามันมีที่มาคือบางที สมมุติว่าเรานึกภาพว่าเราอยากจะให้ใครเราก็คงอยากจะให้เงินเหมือนกัน เพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาเอาไปต่อยอดในสิ่งที่เขาอยากได้ได้ไงกลัวซื้อของขวัญให้แล้วไม่ถูกใจ
ช็อกโกแลตค่ะ ใช่ชอบกินค่ะ
ถ้าหลาย ๆ คนคงตอบว่าตังค์ <laughs> ของผมอะผมก็ไม่รู้อะผมได้อะไรผมก็โอเค ขอแค่เขาให้แล้วมันอ่ามันทำให้เขามีความสุขด้วย ผมเป็นผู้รับอะผมมีความสุขอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเขาได้ให้แล้วเขามีความสุขผมก็โอเคแล้ว
อวยพรคนมีคู่นะคะ ก็รู้สึกว่าถ้าคุณได้เจอเนื้อคู่ของคุณแล้ว อยากให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประคองแล้วก็เออใจเย็นๆกับทุก ๆ อย่างที่เข้ามานะคะ เชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถรักตัวเองได้ แล้วก็ความรักมีหลายรูปแบบไม่ได้ต้องมีคู่เท่านั้น เพื่อนก็ได้พ่อแม่ก็ได้ น้องก็ได้ สิ่งมีชีวิตน้องหมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเศร้าไป
ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ ส่วนใครที่ยังเป็นคนโสดนะคะ ก็โสดต่อไปเราเป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกัน
ก็สำหรับคนที่มีคู่นะครับ ก็อวยพรขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆรักกันเข้าใจกันมีอะไรก็ปรึกษากันมีอะไรก็คุยกันอย่าหันหลังให้กันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีคู่สู้ๆนะครับ หวังว่าสักวันจะเจอคนที่ใช่แล้วก็เจอคนที่เป็นของคุณนะครับ
ครับผมโอ้โหวาเลนไทน์มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเรื่องมีคู่ไม่มีคู่นะหลายๆคนอาจจะบอกว่าวาเลนไทน์ฉันไม่มีคู่ไม่กล้าออกจากบ้านผมว่าไม่จริงล่ะผมเองก็เป็นคนที่แบบไม่มีคู่มานานนะผมผมกลับรู้สึกว่าวันวาเลนไทน์ไม่มีคู่ที่เกี่ยวจากบ้านด้วยซ้ำเพราะคนเยอะ <laughs> ใช่ไหมคือวันนั้นเราไปกินกันไปกินไปกินข้าวกันวันที่แบบมันไม่ใช่วาเลนไทน์ไม่ตรงวันจะก็จะง่ายกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าอย่าไปซีเรียสครับกับวันวาเลนไทน์ว่าเออพอไม่มีคู่ฉันต้องอายรู้สึกว่าแบบ ไม่เท่าเทียมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคนเรามันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีคู่เสมอไปชีวิตถึงจะสมบูรณ์นะครับผมก็เอ่อรอแค่รอจังหวะรอโอกาสเดี๋ยววันหนึ่งมันก็เป็นวันของเราเองนะเพราะฉะนั้นก็เอ่อให้ทุกคนมีความสุขครับไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดในวันวาเลนไทน์ก็ขอมีความสุขทุกคนครับผม
อวยพรสำหรับคนที่มีคู่นะครับ ก็ขอให้รักยืนยาว ขอให้เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่ไม่ toxic กันในตลอดทุกๆวันที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ ขอให้ยืนยาว ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร ขอให้มีอนาคตร่วมกันที่สดใสนะครับสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะครับ ก็ไม่ต้องรีบร้อนไป เพราะว่าบนโลกนี้ยังมีความรักอีกหลากหลายรูปแบบ มีความสัมพันธ์อีกมากมายหลากหลาย เพราะฉะนั้นนะครับ เราแค่มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ enjoy กับมวลความรักรอบๆข้าง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปให้กำหนดสถานะมันก็ได้ แล้วถ้าวันไหนที่สถานะนั้นมันมาถึง ขอให้ enjoy กับสิ่งนั้น แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตต่อไปนะครับ
เอ่ออวยพรนะครับสำหรับคนที่มีคู่ก่อนละกันเอ่อยินดีกับความรักของคุณที่มีอยู่ตอนนี้ด้วย แล้วก็ขอให้ความรักที่คุณเลือกมาเป็นความรักที่สวยงาม แล้วก็ไม่ทำร้ายกันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไรครับ รักตัวเองแล้วก็ทำงานหาความฝันหา passion ในชีวิตไปนะครับ ผมว่า สนุกเชื่อผมผมก็กำลังทำสิ่งนั้นอยู่เหมือนกันครับ
ก็คนที่มีคู่แล้วนะคะ ขอให้รักกันนานๆนะคะ แล้วก็ขอให้แบบว่าอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจความสบายใจนะคะ ก็การมีความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ ส่วนคนไม่มีคู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ โดดเดี่ยวเนี่ยไม่ตายหรอกนะคะ แต่ว่าโดดตึกเนี่ยตายแน่นอน
คนที่มีคู่ก็ขอให้รักกันไปนานๆนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจกันมีเรื่องอะไรก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนใครที่โสดอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็ขอให้เจอในสิ่งที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ขอให้โชคดีกันนะคะ ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักตัวเองกันเยอะๆนะ
ทั้งคนมีคู่หรือไม่มีคู่นะครับ ก็ขอให้เชื่อว่าสุดท้ายแล้วความรักอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย คุณรักตัวเองก็ได้ ถ้าคุณรักตัวเองเป็นแค่นั้นคุณมีความสุขแล้ว จริงๆในทุกวาเลนไทน์หรือว่าวันอื่นๆนะครับทำทำทุกวันให้เป็นวันวาเลนไทน์รักตัวเองทุกๆวัน หรือว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วอย่างเงี้ยก็รักคนที่อยู่ด้วยรักคนที่หวังดีกับเราคนที่อยู่กับเราไปทั้งชีวิตนะครับ แค่นั้นพอแล้ว
มีคู่ก็ดีแล้ว มีคู่ที่ดีก็ดีก็ก็ดีใจด้วย ถ้าไม่มีก็ปรึกษาได้ เดี๋ยวให้คำแนะนำเราเราเราว่าเราเก๋าเกมอยู่